สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับหมากฮอสขั้นเทพ อีกแมตช์หนึ่งนะครับ หนุ่มปวสฝีมือดีมีอนาคต มาครับหนุ่มปวสท่านนี้ ออกปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ วันนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้ว ในฐานะแฟนคลับมหาเก้านะครับ หนุ่มปวส คนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ มาขอประลองฝีมืออีกครั้งหนึ่ง มาชมกระดานนี้จะเป็นอย่างไร จะสามารถ พิชิตได้ สักแต้มไหมครับวันนี้ แต่ที่แน่ๆก็ ท่านนี้ก็ ฝีมือเยี่ยมนะครับ นี่ครับก็ ทำลายฐานคู่ต่อสู้แล้ว แลกกินสองอย่างน้อย คู่ต่อสู้ก็ แกว่งได้นะครับ ถูกทำลายฐานอย่างนี้นั่นนะครับ เป็นการสกัดได้ที่ ทำให้หมากฮอสขั้นเทพนั้นเดินยากนะครับ นี่ครับเส้นทางที่จะเข้าฮอต สะดวกมากกว่าหมากฮอสขั้นเทพ นี่ครับ ครับเข้าฮอตแล้วครับ ขั้นเทพต้องหลบไว้ก่อน นี่ครับลำบากแล้วขั้นเทพจะเดินยังไงนะครับตอนนี้ อย่างน้อยก็โดนกินฟรี กินฟรีครับ นี่ครับ ขั้นเทพก็คงจะโอ้ขั้นเทพอย่างนี้ก็ถือว่าจบนะครับมากินแบบนี้ กินสองแต่ว่าถูกข้าวฮอต จบนะครับหนุ่มปวสขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สองต่อไปเลยนะครับ กระดานที่สอง ช่วงนี้ หนุ่มปวสก็ เริ่ม ได้แต้มแล้วนะครับ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรจะ ได้แต้มเพิ่มหรือจะ ถูกตีเสมอ ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหมากฮอสขั้นเทพ เกมหมากฮอสขั้นเทพนะครับ แต่ว่าฝีมือการเล่นก็ไม่ถึงกับเป็นเทพนะครับก็ถือว่า สูสีกัน หนุ่มปวสก็มาแล้วหลายรู้สึกจะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ กระดานนี้ก็ ลำบากอีกแล้วครับสำหรับ หมากฮอสขั้นเทพ นะนะครับ แหล่งกินเพื่อกินสองคืน นี่ครับ ก็เส้นทางเข้าฮอตก็สะดวก เรียบร้อยแล้วครับหนุ่มปวสขึ้นนำ สองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สาม นะครับ ขึ้นนำสองศูนย์อย่างง่าย ไม่สู้ยากนักเนื่องจากฝีมือของ หนุ่มปวสนั้นแข็งแกร่งครับ ด่านที่สามจะเป็นอย่างไรจะสามารถชนะได้ง่ายเหมือน สองกระดานที่ผ่านมาไหม อืม ยังสูสีกันอยู่ครับ อืมครับ ยังสูสีกันอยู่ ครับเข้ากิน เทพยังไงครับ เทพ เลือกกินครับ กินตัวต่อมา ทำให้หมากมาสูสีกัน มากๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง ต่างคนต่างกินนะครับ โอกาสที่จะต้อง เสมอกันนั้นมีสูงสำหรับกระดานนี้ อืมครับต้องกินคนละตัว โอ้ครับอย่างนี้ก็ต้อง ฝืนนะครับ อย่างน้อยก็เสมอยังดี นี่ครับ อยู่คนละทิศละทางก็ กินฟรีสักตัวก็มาหมากก็จะมาเสมอกันนะครับ นี่ครับ ที่ไปแล้ว ขั้นเทพก็เข้าฮอต ด่านนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ขั้นเทพจะ หมากอยู่สูงกว่า ต้องระมัดระวัง นะครับ ใช้ความคิดนิดหนึ่ง เป็นการ ระมัดระวังนะครับ หมากจะเสมอกันอยู่แล้วล่ะ แต่ขั้นเทพดูเหนือกว่านิดหนึ่งเลย เป็นฝ่ายต้อง ไล่นะครับ โอ้มาถึงตอนนี้ก็ น่าจะเพื่อจบๆกันไปนะครับ ขั้นเทพก็แลกให้กินทั้งตัวจบไปเสมอกันนะ ทำอะไรกันไม่ได้กระดานนี้ มาชมกระดานต่อไปเลยนะครับ กระดานที่สี่ กระดานที่สี่ แต่ว่าเล่นมาแล้วสามกระดานนั้น สาวปวสหนุ่มปวส ขึ้นนำสองศูนย์แล้วนะครับ ยังนำอยู่สองศูนย์ กระดานที่สี่นี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นสามศูนย์หรือจะเป็น หนึ่งสอง คอยติดตามครับ อืมครับก็ ระมัดระวังนะครับ เดินอย่างระมัดระวัง ทำไมครับอ้าวขั้นเทพพลาดแล้วครับพลาดแล้วเดินมาอย่างนี้ก็ถูกแลกกินและถูกกินสอง เป็นการได้เปรียบแล้วสำหรับหนุ่มปวส ได้เปรียบหมากมาหนึ่งตัวก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ในตอนนี้ก็ โอ้ ปวส แลกเพื่อกินสองไปทำลายฐานไปนะครับแต่ก็สามารถเข้าฮอตได้ง่าย เข้าฮอตไปแล้วนะครับ ฆ่าฮอสแล้วก็ตามกินฟรี ฟรีครับ หนึ่งตัวเป็นอย่างน้อย นะครับ อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ฆ่าฮอส จบเกมหนุ่มปวส ชนะขาด สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ